เริ่มต้นสัปดาห์เนยเราต้องมาพร้อมกับข่าวที่สดใสข่าวดีของน้องสาวของพวกเรา
ต้อง ดูแล้วแบบยิ้มตามอ่ะ
ใช่ครับผมของมะเหมี่ยวพรชดานั่นเองครับผมเป็นว่าที่เจ้าสาวคนใหม่ของวงการบันเทิงแล้วนะครับเมื่อสุดสัป้
ค่ะ วู
ดาห์ที่ผ่านมาคิดว่าหลายคนคงเห็นภาพกับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ
ค่ะ อ่า
มะเหมี่ยวถูกพี่แบงค์นะแฟนหนุ่มนอกวงการขอแต่งงานนี่ใต้ท้องทะเลเลย
ค่ะ
คือใครก็รู้เนาะมะเหมี่ยวเนี่ยชอบดำน้ำ
ใช่
แล้วทริปนี้นะว่าที่เจ้าบ่าวพี่แบงค์เนี่ยเขาเตรียมงานเนี่ยแบบเกือบเดือนเลยนะเนย
อ่า โอ้โห ซึ่งซึ่งเชื่อว่าต้องเตรียมงานหนักจริงนะ ใต้น้ำนะพี่นิว
เออจังหวะนี้คืออะไรจังหวะนี้คือเกิดขึ้นนะครับที่เกาะราชาจังหวัดภูเก็ต
อ่า อา
ระหว่างที่มะเหมี่ยวเนี่ยดำลงไปใต้น้ำ
ค่ะ
กับแฟนเขากับทีมเพื่อนๆเขาใช่ไหม
ค่ะ
อยู่ๆจังหวะนั้นนะพี่แบงค์อะยกป้ายออกมา
เออ
Will you marry me
อุ๊ย
นี่พร้อมกับใส่แหวนจำลองครับคุณผู้ชมใต้น้ำเลยทีเดียวแล้วพอขึ้นมาบนบกใช่ไหมก็มีโมเมนต์นี้อีกนี่มาคุกเข่านะครับแล้วก็ขอสวมแหวนให้กับมะเหมี่ยวอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ ซึ่งมะเหมี่ยวนะ เจอขอแต่งงานแบบนี้ก็ดีใจจนกลั้นน้ำตาไว้
โอ้โห
น้องสาวคือตาบวมแล้วอะ
จริง
น่าจะร้องไห้ตั้งแต่ในน้ำแล้วนะ เอาจริงๆแล้วบรรยากาศการขอแต่งงานก็คือเข้ากับมะเหมี่ยวสุดๆ
ถึง
เพราะทุกที่ทุกคนรู้คือชอบการดำน้ำเป็นชีวิตจิตใจ
ครับ
ดีใจกับน้องด้วยนะคะ ที่มีโมเมนต์สำคัญในชีวิตที่สำคัญคือเกิดขึ้นใต้น้ำซึ่งเป็นสถานที่ที่มะเหมี่ยวชอบ
จริง
หลังจากนี้ก็คือเราสองคนเตรียมตัดชุดนะเตรียมไปงานน้อง
จริง เนยอย่าเพิ่งนะเขาเชิญหรือเปล่า
ยังไง ก็อยากไป
เช็คก่อน
อยากไปอยากไปไม่เชิญก็ไป
เอาอยากไปใช่ไหม งานแสดงความยินดีเราต้องไป
ใช่
เชื่อว่านี่คือแบบจังหวะการขอแต่งงานในฝันของมะเหมี่ยวแน่นอนเลยอ่ะเพราะเขารักการดำน้ำเป็นชีวิตจิตใจเนาะ
อืม ใช่ แต่มะเหมี่ยวคงไม่คิดว่าแบบ เฮ้ย จะถูกขอแต่งงานใต้น้ำอ่ะ
ทีเด็ดคืออะไรบ้าง
มันยากนะ
ว่าที่เจ้าบ่าวพี่แบงค์นะลุงของมะเหมี่ยวเนี่ยทีเด็ดนะเราเนี่ยไม่ธรรมดานะ
อ่า อ๋อ นั่นน่ะสิ
ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม
ค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ